สินค้าตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับการใช้งานนะคะในคลังสินค้านะคะใน ร้านขายของนะคะหรือว่าขายของหน้าร้านนะคะหรือว่า เช็คของในคลังนะคะในสต็อกนะคะ สวัสดีค่ะจากบริษัท RetailBusinessServices จำกัดค่ะวันนี้จะมาแนะนำสินค้านะคะเป็นตัว Ring Scan ค่ะยี่ห้อ Generalscan นะคะรุ่น จี เอส อาร์ หนึ่งพัน บี ที Pro นะคะรุ่นนี้เป็นสวมนิ้วนะคะหรือเรียกว่า Ring Scan นะคะการใช้งานนะคะเป็นแบบ Bluetooth Scanner ทั่วไปค่ะคือสามารถใช้งานนะคะร่วมกับสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตนะคะที่เป็นระบบปฏิบัติการ Android iOS หรือว่า Windows แปดจุดหนึ่ง ขึ้นไปนะคะหรือจะเป็นโน้ตบุ๊กนะคะที่มีบลูทูธนะคะก็สามารถใช้งานได้นะคะหัวสแกนนะคะเป็นแบบ วัน ดี Scanner นะคะ คือสามารถอ่านบาร์โค้ดที่เป็น หนึ่ง ดี ได้ทุกรูปแบบนะคะน้ำหนักของเขานะคะอยู่ที่ ห้าสิบ กรัมนะคะตัวนี้จะมีแบตเตอรี่นะคะที่มีความจุอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ค่ะ Ring Scanner รุ่นนี้นะคะเป็นบลูทูธ สามจุดศูนย์ นะคะแล้วก็ interface นะคะเป็น ยู เอส บี นะคะคือการชาร์จนะคะก็คือสามารถชาร์จกับ ยู เอส บี กับอะแดปเตอร์ของโทรศัพท์ได้นะคะแบตเตอรี่นะคะที่บอกไปมีความจุ สามร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์นะคะตัวแบตนะคะจะอยู่บริเวณนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถแกะเปลี่ยนแบตนะคะ ได้นะคะ หัวอ่านนะคะเป็นแบบเลเซอร์สแกนเนอร์นะคะก็คืออ่านบาร์โค้ดที่เป็น หนึ่ง ดี นะคะได้ทุกรูปแบบนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ Ring Scanner นะคะ จี เอส อาร์ หนึ่งพัน บี ที Pro นะคะเป็นสแกนเนอร์แบบ long range นะคะคือสามารถอ่านบาร์โค้ดที่อยู่ในระยะไกลนะคะแต่มีข้อแม้ว่าบาร์โค้ดนะคะจะต้องใหญ่ประมาณครึ่ง เอ สี่ หรือว่า เอ สี่ นะคะ สินค้าตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับการใช้งานนะคะในคลังสินค้านะคะใน ร้านขายของนะคะหรือว่าขายของหน้าร้านนะคะหรือว่า เช็คของในคลังนะคะในสต็อกนะคะต่อไปนะคะจะเป็นการทดสอบนะคะวิธีการใช้งานนะคะตัว Ring Scan นะคะคู่กับสมาร์ทโฟนนะคะที่เป็นระบบปฏิบัติการ Android นะคะวิธีการใช้งาน ของเขานะคะก็คือสวมนิ้วชี้นะคะแล้วก็ใช้ตัวนิ้วโป้งเป็นตัวกดนะคะสแกนนะคะนี่คือปุ่มเปิดปิดนะคะก็เปิดปิดเครื่องแบบนี้นะคะชาร์จแบตก็คือชาร์จที่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทดสอบนะคะอุปกรณ์กันนะคะจะมีคู่มือนะคะเรียกว่า Quick Start Guide ในกล่องนะคะเราก็เลือกอ่านไปที่ตัว บาร์โค้ดนะคะนี่จะเป็นคู่มือทั้งหมดนะคะ เรา ใช้ ตัว Bluetooth เอช ไอ ดี Mode นะคะ เป็นตัว Setting นะคะ โอเค จากนั้นค่ะ เราก็เข้าไปที่โหมดตั้งค่าของโทรศัพท์นะคะ ค่ะ ก็คือไปเปิด Bluetooth นะคะ แล้วก็สแกนนะคะ Device นะคะ ก็คือจะเป็นตัว จี เอส ขีด barcode scanner นะคะ Bluetooth สี่จุดศูนย์ นะคะ แล้วก็กดเข้าไปค่ะ เขาจะถามนะคะว่าว่าจะให้เราแบบเราจะ pair ไหม เราก็จับคู่ไปค่ะ โอเค นี่ก็คือเชื่อมต่อแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ลูกค้าก็สามารถเปิดแอปพลิเคชันนะคะ บนสมาร์ทโฟนได้นะคะ เปรียบเทียบนะคะ เหมือนเป็นคีย์บอร์ดค่ะ แทนการคีย์นะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบในตัว Notepad ในมือถือนะคะ บาร์โค้ดแบบ หนึ่ง ดี นะคะ นะคะ พอเราทำการสแกนนะคะ ตัวข้อมูลนะคะ ก็จะเข้าไปที่โปรแกรมนะคะ ค่ะ นี่คือเป็นการอ่านบาร์โค้ดในในระยะใกล้นะคะ เป็นตามระยะของของตัวบาร์โค้ดนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาสาธิตวิธีการอ่านบาร์โค้ดในระยะไกลนะคะ อย่างที่บอกคือมันเป็น long range นะคะ ก็คือสามารถอ่านบาร์โค้ดได้ในระยะประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาสาธิตให้ดูกันค่ะ นี่เป็นระยะการอ่านของบาร์โค้ดนะคะ ระหว่าง ring scan แล้วก็ตัวบาร์โค้ดนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตรถึง หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะค่ะ บาร์โค้ดต้องมีขนาดใหญ่นะคะ ก็คืออาจจะเป็นครึ่งของ เอ สี่ หรือว่า เอ สี่ นะคะ ลูกค้านะคะ ถ้ามีความสนใจนะคะ ในตัวสินค้าตัวนี้นะคะ ที่เป็น Ring Scan นะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ บี เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท แอนนี่เวิร์คแอนนี่แวร์แอนนี่ไทม์ ดอท คอม นะคะ หรือจะโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์สอง ค่ะ เจ็ดสี่สาม นะคะ สี่ห้าเก้าห้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ